สวัสดีครับผม WillyMirage ครับ
สวัสดีครับผมเซฟ Mirage ครับ
สวัสดีครับคุณเซฟครับวันนี้เราอยู่รุ่นไหนครับคุณเซฟครับ
วันนี้เราอยู่ในรถ TOYOTA INNOVA ครับ
กับหน้าจอที่ใหญ่ที่สุดเลยครับ alpine ILX-F511E ครับหน้าจอใหญ่ขนาด 11 นิ้วเลยครับตัวนี้ครับตัวนี้มันพิเศษยังไงครับคุณเซฟครับ
ตัวนี้นะครับสามารถใช้งาน Apple CarPlay นะครับแบบไร้สายได้นะครับแล้วก็บลูทูธเนี่ยจะเป็น LDAC เลยนะครับ
โอ้โหนี่ครับเป็นหน้าจอแบบ Hi-Res ครับการติดตั้งของเราครับเนียบนิ่งสวยงามครับดูครับดีไซน์สวยเข้ารูปเลยครับ เป็นไงคุณเซฟสวยไหมครับ
สวยงามมากๆครับผม
โอ้โห แล้วการใช้งานตัวนี้เป็นไงบ้างครับไหนโชว์หน่อยครับ
เดี๋ยวลองฟังเพลงผ่าน Apple CarPlay นะครับผม เชื่อมต่อแบบไร้สายเลยนะครับ
โอ้โหแบบไร้สายครับท่านผู้ชมครับ โอ้เสียงก็ดีนะคุณเซฟ
ดีมากๆครับตัวนี้
รุ่นนี้มีคิวในตัวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับสามารถปรับแต่งเสียงได้ในตัวเลย
โอ้ ฟอนต์ Hi-Res อย่างดีจาก Alpine ครับ ดังเบาจากพวงมาลัยได้เลยครับ แล้วยังใช้งานอะไรได้อีกครับคุณเซฟครับ
สามารถใช้งานแผนที่นำทางระหว่างฟังเพลงได้เลยครับ
นี่ครับ Google Map ครับท่องเที่ยวทั่วไทยไม่หลงครับสะดวกครับ แล้วยังมีฟังก์ชันอะไรอีกครับคุณเซฟ
ตัวนี้นะครับสามารถใช้งาน USB นะครับต่อกล้องมองหลังนะครับแล้วก็มี HDMI in ด้วยนะครับ
HDMI และ out เลยนะตัวนี้นะ
ใช่ครับผม
โอ้โหสุดยอดมากๆครับ นี่ครับโชว์กล้องมองหลังหน่อยครับ นี่ครับ ชัดแจ๋วครับ แล้วเราเดี๋ยวไปดูเรื่องของภาพกันหน่อยครับสักครู่เดียวครับ
โอเคครับ
โอเคครับมาชมในส่วนของภาพกันหน่อยครับคุณเซฟครับ
ได้เลยครับ
รุ่นนี้นะครับความคมชัดภาพแบบ HD ครับ เป็นแบบ WXGA ครับ ความละเอียดสูงมากเลยนะครับคุณเซฟครับ
ใช่ครับ 1280 พิกเซลคูณ 720 พิกเซลครับผม
โอ้โหนี่ครับ ชัดแจ๋วครับ Alpine 11 นิ้ว Gen 3 ครับ สุดยอดมากๆครับ โอเคครับท่านที่สนใจการติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับติดต่อเข้ามาได้เลยครับตามลิงก์ด้านล่างนี้ครับ วันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ